ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดี ตอนนี้กี่โมงแล้วนะ ประมาณตี 5เนาะ ตี 5เช้าวันจันทร์ เมื่อคืนนางฟ้าเปิดไพ่ให้ FC ท่านสุดท้ายตี 1เสร็จประมาณตี 2นะคะ ก็ขอบคุณ FC ค่ะ ตอนนี้ FC เริ่มรู้แล้วว่าย่องมาหาพี่เปิ้ลดึกๆดื่นๆเท่านั้น <laughs> มี FC ท่านหนึ่งบอกว่าพี่เปิ้ลช่วยปรับเวลาตื่นเช้าเหมือนชาวบ้านชาวช่องก็ได้มาแล้วก็รับดูไพ่แบบช่วงกลางวันบ้าง ไม่ได้ค่ะ นางฟ้าเกลียดแดดค่ะ นางฟ้ากลัวแสง นางฟ้าไม่อยากใช้ชีวิตกลางวันนะคะก็ เร็วสุดแล้วกันเนาะ 3 ทุ่มถึงตี 2ค่ะ โอเค fix เท่านี้เลยนะคะ อย่ามายุ่งกับชีวิตของนางฟ้านะคะ ถ้าคุณผู้ฟังปรับเวลาไม่ได้ก็ sorry นะคะ เราคงไม่มีบุญวาสนาที่จะได้คุยกันละมั้งเนาะ มาค่ะ วันนี้เราจะอ่านไพ่ใน topic จอดำเป็นไพ่ระดับจิตวิญญาณละกันนะคะ พลังงานของความรู้สึกของคนคนหนึ่งนะคะ ที่เขาไม่ได้อยู่ในชีวิตคุณแล้ว แต่เขาร่ำร้องเรียกร้องโหยหวน ร้องงากงากวันนี้ต้องการคุณเหลือเกิน ทำไมล่ะ ทำไมเขาถึงเป็นแบบนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันตามพลังงานไพ่นะคะ จิตวิญญาณของใคร คิดถึงต้องการโหยหาคุณมากเลยตอนนี้ พลังงานไพ่3ใบที่นางฟ้าหยิบได้นะคะ เป็นพลังงานของ Hierophant ค่ะ High Priestess ค่ะ ไพ่คู่ออกมาเลย ไพ่คู่ไพ่นักบวชออกมาเลย แล้วก็เป็นพลังงานของ The World จิตวิญญาณของผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้เป็นคนแก่ก้านวิชา อายุเยอะ น่าจะ 30 40 40 บวกแล้วกันเนาะ 30 ยังดูแบบว่าตาต่อนยอนอยู่ เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ เป็นคนใจดีสายบุญนักปฏิบัติ อาจจะเป็นคุณครูสมาธิ เคยเรียน เคยบวชเรียนมาก่อน หรือเคยแบบว่าเข้าวัดปฏิบัติธรรมเคร่ง หรืออาจจะเป็นคนที่รักษาศีลแบบว่าศีล8ศีล5ในแต่ละวันแต่ละเดือนก็ว่าไป ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้ ระยะทาง การใช้ชีวิตมันไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ ความสัมพันธ์ที่มันจะเปิดตัวหรือ ไปมาหาสู่คบกันแบบที่ บุคคลธรรมดาทั่วไปทำกัน คุณกับเขานะคะ อาจจะเป็นคนทางไกลชาวต่างชาติคนละศาสนาหรืออายุต่างกันมาก คุณอาจจะ 20 30 ไปจนถึง 35 เขาอาจจะ 35 ไปจนถึง ด้วย เหตุผลอันใดไม่รู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลนำพาคุณกับเขาให้มาเจอกัน ให้มาพบกัน ให้มาสร้างความสัมพันธ์ที่มันแบบ โอ้ หัวใจที่เต้นแรง หน้าแดง พบคุณแล้วรู้สึกว่า ทำไมนะ เขาเหมือนถูกจองจำให้ได้ตกหลุมรักคุณโดยไม่มีข้อแม้นะคะ ความเป็น The World คนคนนี้อาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณใจดีสายบุญอาจจะร่ำรวย มีทรัพย์สิน มีมรดก มีที่กว้างๆ หรืออาจจะมีบริษัท มี องค์กรที่เขาต้องดูแล ด้วยความปรารถนาที่เขาไม่สามารถจะถ่ายทอดให้คุณในแบบที่ คนปกติทำกัน เขาเลยสื่อถ่ายทอดกับคุณทางจิตวิญญาณ คิดถึงฝันถึง นึกถึง ส่องมอง อวยพร เวลาที่ดูแพลตฟอร์มโซเชียลคุณ ใจที่มันหมกมุ่น ใจที่มันวาวุ่น อยู่ๆ เมื่อจ้องมองที่โทรศัพท์ เห็นโพสต์ของคุณ เห็นรูปของคุณ โอ้โห ใจเขาได้สั่นระริกเลยค่ะ ยิ้มมีความสุข คนอะไรชื่นชมคุณในโทรศัพท์นะ คนอะไรทำไมสวยจัง ยิ้มหวานจัง ถ้าคุณมีคลิปที่แบบได้ยินเสียงได้เหมือนนางฟ้า ทำไมเสียงเพราะจัง พ่อแม่เป็นใครทำไมถึงแบบอบรมบ่มคุณมาให้แบบว่า งามพริ้งได้ขนาดนี้ หากแม้นว่าคุณ แบบ ไปทำอะไรอยู่ที่ไหน โพสต์อะไร เขาก็คอยที่จะแบบว่าเฝ้าอธิษฐานส่งพลังงานบวกให้คุณเสมอ คนคนนี้กับคุณอาจจะแบบ รู้สึกแปลก รู้สึกรักกันโดยไม่มีข้อแม้ ให้กันโดยไม่มีแบบ การคาดหวัง รักโดยไม่มีการครอบครอง หรืออาจจะเคยครอบครองกันมาแล้ว แต่สุดท้ายมันต้องปล่อยมือต้องจากกัน แต่ความรักความหวังดีมันยังคงมีให้กันเรื่อยๆนะคะ Hierophant High Priestess ราศีพฤษภราศีมีน The World ไฟเมษสิงห์ธนู มาทั้งหมดมีเมษสิงห์ธนูพฤษภมีนมี5ราศี เลข15 เลข12 เลข13 เลข18 เลข14 เลขระหว่างคุณกับเขา วันนี้ตอนนี้จิตวิญญาณของเขากับคุณมันเหมือน กอดกันเกลียวกอดกันกลม ไม่รู้ว่า เมื่อชาติที่แล้ว หลายๆภพหลายๆชาติคุณผูกความรักผูกเสน่หากันมาระดับไหน แต่ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้เมื่อได้รู้จักคุณแล้วนะคะ ปักใจใฝ่ปอง รักเอ็นดู เว้าวอนเสน่หาส่องคุณอยู่แบบมีความสุข วันนั้นในอดีตคุณอาจจะบอกกับเขาว่าด้วยแก็ปทางด้านอายุศาสนาระยะทางหรือการใช้ชีวิตมันต่างกันโดยสิ้นเชิง คุณอาจจะไม่ได้แบบไปต่อกับเขาได้ คุณอาจจะเก็บความรู้สึกดีๆระลึกเก็บไว้ในหัวใจ เขารับรู้ เขาไม่โต้แย้ง เขารับทั้งหมดที่คุณบอก มันเป็นความสุข แค่ได้รู้ว่าต่อให้เราห่างกันแค่กายแต่ใจของเรานั้นยังคงแบบ ผูกสมัครรักกันเสมอนะคะ มันอาจจะมีประโยคประโยคนึงจากผู้ชายคนนี้ใจดีสายบุญบอกคุณว่า ไม่ต้อง กังวล ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกลัวอะไรเลย ว่าพี่จะไม่ตามรักตามเสน่หาตามปกป้องน้อง ถึงแม้ว่าคุณจะอยู่ประเทศของคุณ อำเภอตำบลบ้านของคุณ แต่คนคนนี้นะคะ ถ้าหากว่าเขาเป็นนักปฏิบัติ จริงใจชัดเจน รักใครรักจริงรักแล้วรักเลยลืมยาก เขาจะแบบส่งพลังงานบวกดีๆให้คุณเสมอ ทุกๆครั้งที่เขาอยู่คนเดียว ทุกๆครั้งที่เขาฟังเพลงรัก ทุกๆครั้งที่เขายืนท่ามกลางสายลมแสงแดดใดๆ มวลความละมุน มวลของความแบบโรแมนติก มันส่งถึงคุณ บางทีเวลาคุณนั่งทำงานอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ อยู่ในโต๊ะทำงาน เอ๊ะ ทำไมคุณรู้สึกอารมณ์ดีจังเลย อยากจะเปิดเพลงนี้ฟังเพลงรักระหว่างคุณกับเขา มันก็มีหลายๆครั้งที่มันเป็นปรากฏการณ์ที่ฟังเพลงนี้พร้อมๆกัน เพลงรักของคุณกับเขานะคะ คนคนนี้เป็นคนใจดีมีบุญดวงใหญ่ คุณก็คงเป็นคนใจดีมีบุญดวงใหญ่เช่นกันกับเขา เหมือนแบบ เรารู้กันสองคน เรารักกันสองคน เราเสน่หากันสองคน คนอื่นจะมองอย่างไง มองแบบไหน ไม่ต้องไปสนใจไปแยแสนะคะ คุณดิวกับใครอยู่นี่ บอกเลยว่าคนคนนี้ไม่ธรรมดา ใจดีสายบุญดวงใหญ่ อาจจะเป็นนักวิชาการ ระดับสูง คุณครู ครูบาอาจารย์ หรืออาจจะเป็นคนที่ มีเขาเรียกว่าสภาวะของการอยู่กับที่ จำศีลหรือเป็นหัวหน้าองค์กรใหญ่ๆนะคะ นางฟ้าไม่อยากจะระบุว่าเป็นแบบเช่นแบบ นักปฏิบัติพระเจ้าอาวาสใดๆ นางฟ้าไม่พูดแบบนั้น แต่ถ้าคุณผู้ฟังฟังมาถึงตรงนี้ คุณผู้ฟังต้องทราบนะคะ เขา เฝ้าถามตัวเองว่าถ้าชาตินี้มันได้แค่เนี้ย ชาติหน้ามันจะมีจริงไหมน้อเขาเฝ้าอธิษฐานปฏิบัติจับตรงกลางหัวใจบอกกับตัวเองว่าขอให้ชาติหน้าถ้ามีจริงได้พบได้เจอคุณอีกสักครั้งได้อยู่ด้วยกันได้รักกันได้ใช้ชีวิตแบบที่คนปกติเขาเป็นกันด้วยเทินเขาเคยคิดแบบนี้แล้วก็อธิษฐานแบบนี้นะคะ ตัวคุณเองก็คงเช่นกัน คุณกับเขานะคะ เวลาที่ต้องเจอกัน อาจจะนานๆเจอกันทีเดือนละครั้ง ปีละหนสองหนก็ว่าไป แต่จิตวิญญาณของคุณความเสน่หามันสื่อถึงกันทุกวันทุกคืนทุกเวลาเลยก็ว่าได้ ก็เหมือนที่เปิ้ลบอก เวลาที่เขาฟังเพลงรัก เพลงรักนั้นมันก็ไปสะกิดต่อมคิดถึงคุณก็อยากจะฟัง พอฟังมันคลิกกัน รอยยิ้มที่มันยิ้มออกมาโดยที่คุณไม่ได้แบบมานั่งประดิษฐ์ หรือว่าประดอย มันเป็นรอยยิ้มที่คุณสุขใจอิ่มใจ เขาคนนั้นก็เช่นกันนะคะ หลายคน มองพูดกับเขาว่า เอ๊ะ ถ้าคุณกับเขามันยากขนาดนั้น มันแบบยากที่จะแบบเปิดตัวไปต่อหรือคบกันในที่สาธารณะ ทำไมถึงไม่ move on จากคุณสักทีล่ะ ทำไมไม่เปิดใจหรือใช้ชีวิตอยู่กับความเป็นจริง เขาไม่ตอบโต้ ใครจะพูดยังไงก็ช่าง เขาเก็บคุณไว้ในซอกหลืบซอกลึกของหัวใจ มันเป็นความภูมิใจที่ได้รักคุณ มันเป็นความสุขใจ รอยยิ้ม บางครั้งเวลาที่เขาคิดถึงคุณ ความคิดถึงมันทำให้เขาน้ำตาไหล มันเจ็บ มันเจ็บ มันทรมาน มันขมขื่น มันตรอมตรม แต่บอกใครไม่ได้ว่า ไม่มีใครรู้หรอกว่าเขาอยากจะกอดคุณแน่นๆขนาดไหน อยากจะบอกรัก อยากจะทำให้คุณมีความสุขขนาดไหน แต่มันก็ทำไม่ได้นะคะ คือพลังงานไพ่มันไม่ได้บอกมาว่ามีใครคนใดคนหนึ่งอาจจะมีสามีภรรยา แต่มันเป็นพลังงานความรักที่ยาก คือมันเป็นระดับจิตวิญญาณ มันเป็นอะไรที่แบบเขาหรือคุณคนคนหนึ่งเนี่ยแหละ อาจจะอยู่ในที่ที่มันสูงส่งหรือยากที่จะแบบ ไปต่อกันได้ในชีวิตจริงนะคะ ถ้าตามพลังงานของไพ่ก็คือเขาอาจจะรวยมาก โปรไฟล์ดี มีชื่อเสียง มีชาติตระกูล คุณอาจจะเป็น สาวธรรมดา หนุ่มธรรมดา ที่แบบว่าใช้ชีวิตแบบ หาเช้ากินค่ำทำงานหรือทำธุรกิจแต่เขาอาจจะเป็นแบบเข้าถึงยาก introvert ปลีกวิเวกอะไรแบบนั้น เวลาเจอกันแต่ละที พลังงานของความแบบแรงกระตุ้น แรงสั่นสะเทือนการเขย่าของหัวใจที่มันสั่น มันเต้น ไม่มีใครรู้หรอกว่ามันสุขขนาดไหนที่ได้พบหน้าคุณนะคะ มันอาจจะดูแย่ที่แบบ โปรไฟล์อย่างเขาเนี่ยนะ จะแอบย่องหลอยมาส่องมามองดูโทรศัพท์ มาดูโซเชียลคุณ แต่หารู้ไหมเขาทำค่ะ เขาทำ คนรอบข้างอาจจะคิดว่าเขาแบบอุ๊ยมองอะไรในโทรศัพท์อ่ะอ่านหนังสือธรรมะหรือเปล่า หรือว่าดูคลิปอะไรนะ ฟังพอดแคสต์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่เลยหารู้ไหมเขาส่องดู โพสต์ของคุณรูปของคุณ ส่องแล้วมันสุขใจ รอยยิ้มที่มันอาบ ไปด้วยความสุขแต่มันฉาบด้วยคราบน้ำตาที่แบบทำไมฉันไม่ได้อยู่ตรงนั้นกับเธอ ทำไมฉันไม่ได้ ร่วมเฟรมเป็นคนถ่ายรูปเป็นตากล้องป้อนขนมป้อนข้าวโอบกอดเธอยืนใกล้เธอ เพราะอะไร เขาคิดสละตะคิดมากมายแต่เขาน้อมรับทั้งหมดแค่ได้รู้จักได้พบหน้าได้เจอได้คิดถึงได้เสน่หาคุณทางจิตวิญญาณแค่นี้ก็สุขใจเหลือเกินแล้วนะคะ ไม่รู้เลยว่านี่เป็นเรื่องของใครแต่ว่าถ้ามีใครสักคนหนึ่งที่ตรงมันจะตรงแล้วมันทำให้คุณแบบ ซึ้งจนน้ำตาไหลน้ำตารินเพราะว่าบุคคลท่านนี้นะคะ รักคุณมากเหลือเกิน ถนอมคุณไว้ในห้วงลึกของหัวใจ ซ่อนคุณไว้ไม่ให้ใครมายุ่งมาวุ่นวายเก็บคุณไว้แบบโอ้ เหนือสิ่งอื่นใดเลยนะคะ เอาเป็นว่าการที่คุณเข้ามาในชีวิตเขาหรือท่านคนนี้บอกเลยว่าต่อให้ท่าน สิ้นลมหายใจไปคือตายตาหลับอะค่ะสุขแล้วพอแล้วชีวิตนะคะไม่รู้ว่าก่อนหน้านั้นในอดีตคุณเคยมี passion ด้านร่างกายได้อยู่ด้วยกันได้แบบ เชยชมชิดพิศวาสกันหรือเปล่า เพราะว่าแรงกระตุ้นแรงสั่นสะเทือนที่ทุกๆครั้งที่เขาหรือเธอคนนี้มองรูปคุณดูคลิปคุณฟังเสียงคุณหรือได้ยินเสียงคุณผ่านปลายสายใจเขาสั่นตลอดเลยเขาไม่บอกคุณหรอกค่ะว่า คุณเนี่ยมีเสน่ห์เซ็กซี่เร่าร้อนมากนะคุยกับคุณทีไรใจเขาสั่นขนเขาลุกชูชันเลยยิ่งกว่าหนาวอีกอะอากาศที่ว่าหนาวแต่ว่าคุณเนี่ยทำให้เขาหนาวขนลุกเลยนะคะ นางฟ้าจะไม่ขำค่ะคลิปนี้ <laughs> มันแบบขำไม่ออกมันซึ้งอะนะ ขำนิดนึงก็ได้นะคะ อารมณ์ที่มันสวิง จิตวิญญาณที่มันพร่ำบอก แบบบางครั้งคิดถึงคุณขนาดที่ว่าแบบ ไม่อยากตื่นเลยได้ไหม ไม่ต้องตื่นเลยหลับไปเลยอะ อยากหลับไปกับคุณเพราะว่าตื่นมาไม่มีคุณอยู่ข้างหน้า ไม่มีคุณอยู่ตรงหน้า มันเศร้านะคะ จิตวิญญาณของคุณกับเขา จิตวิญญาณคืออะไร จิตวิญญาณไม่ใช่ผีนะคุณผู้ฟัง จิตวิญญาณคือความรู้สึกล้วนๆ ความรู้สึกของคุณกับเขาที่มันสื่อถึงกัน มันช่างดูดดื่ม มันช่างแบบลึกซึ้ง มันบอกไม่ได้ แค่สมมุติว่าคุณอาบน้ำนะคะ สมมุติว่าคุณอาบน้ำฝักบัวชโลมมาที่หนังศีรษะคุณผ่านไปแบบ หน้าอกหน้าท้องไปจนถึงเท้าเนี่ย ทุกๆครั้งที่คุณหลับตามองสายน้ำที่มันไหลผ่านฝักบัว แล้วคุณนึกถึงคนคนนี้ มันเป็นความสุขที่แบบขนลุกชูชันน่ะ เขาหรือเธอคนนั้นก็เป็นแบบนั้นเช่นเดียวกับคุณ นางฟ้าไม่รู้หรอก เพราะว่านางฟ้าไม่มีมั้ง คู่ทางจิตวิญญาณเนี่ย <laughs> อารมณ์แต่สิ่งที่นางฟ้าสื่อสารน่ะ คุณต้องรู้นะคะ ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้ราศีพฤษภราศีมีนเมษสิงห์ธนู เก็บกอดคุณไว้ในส่วนลึกของหัวใจ ลึกมากจนไม่มีใครที่จะขุดเจอ หลายคนถามเขาว่า เอาจริงๆเหอะแบบ รักจริงหรอ หลงหรือเปล่า กับ FC นางฟ้า หลงละมั้ง ลองแบบไปคุยกับคนอื่นดูไหม ไปแบบวิวๆกับคนอื่นดูสิ อาจจะแบบดีกว่านี้ เขาก็ยิ้มรับแต่ว่าไม่ดีกว่าปฏิเสธนะคะ เพราะว่า คุณเนี่ย โอ้โห อัดกระแทกเข้ามาเต็มสี่ห้องของหัวใจเขาไปหมดแล้ว ไม่มีเศษเสี้ยว ไม่มีรูอากาศให้ใครสอดแทรกเข้ามา ไม่มี เข้าไม่ได้ เขาขังคุณไว้ในหัวใจ คุณก็ขังเขาไว้ในหัวใจ บอกไปใครจะเชื่อ เรามีคนรักที่รักมากเลย แต่มันเป็นเพียงแค่รักระดับจิตวิญญาณนะ เป็นเพียงทวินเฟลม ต่อให้หลังจากนี้เราจะแก่ชราไปโดยไม่มีคู่ไม่มีแฟนเราก็อยู่ได้ เพียงแค่เรารับรู้เรื่องราวของเขาผ่านทางโซเชียล ผ่านทางความรู้สึก เท่านั้นเราก็มีความสุขแล้ว คุณกับเขาเป็นเช่นนี้หรือเปล่าคะ สิงห์เมษธนูมีนพฤษภ ถ้าเป็นเช่นนั้นบอกเลยว่า เรื่องนี้นางฟ้าเปิดไพ่ให้คุณค่ะ เขารักคุณและอธิษฐานว่าถ้าชาติหน้ามีจริงขอให้ได้ใช้ชีวิตกับคุณในแบบที่ผู้คนปกติเขาใช้กัน เจอกันทุกวัน หลับไปด้วยกัน ตื่นด้วยกันไปทำงานกลับบ้านมากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากัน หรืออาจจะแบบว่า มีเบบีกับคุณถึงขั้นนั้นเลยนะคะ พลังงานผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้ราศีพฤษภวันศุกร์ ราศีมีนวันจันทร์ แม่สิงห์ธนูมีอังคาร จันทร์ศุกร์อังคาร จันทร์ศุกร์อังคารอาทิตย์ออกมานะคะ คุณกับเขาความเป็น The World ตัวใหญ่หมดเลยปีขาน ปีขาน ปีฉลู ปีมะเมีย ปีมะแม่ ปีมะโรงนะคะ ปีกุล คุณกับเขาอาจจะมีตัว O ตัว P ตัว N ตัว Q ตัว D ตัว J ตัว Y นะคะ M P W Z นะคะ F L T K ชื่อนามสกุลคุณกับเขา คุณกับเขาอาจจะเป็นรักทางจิตวิญญาณที่กว่าจะก้าวผ่านมาเป็น twin flame ได้เนี่ย กว่าจะมาแบบโอเค รักโดยไม่มีข้อแม้ไม่ต้องอยู่ในชีวิตแต่อยู่ในหัวใจคุณสะบักสะบอมผ่านมรสุมกันมามากมายจนตอนนี้ คุณเข้าใจพื้นฐานของการแบบ ใช้ชีวิตเข้าใจพื้นฐานของการที่จะแบบ อ๋อ ความรักที่จริงที่ดีมันเป็นเช่นนี้เอง เราไม่ต้องขังใครไว้หรือให้ใครมาอยู่ข้างเราตลอดเวลาเราเพียงแค่ส่งพลังงานบวกให้เขา แค่นี้มันก็สุขใจมากแล้วนะคะ ตบมือสิคะ เขารักคุณมาก คุณก็รักเขามากนางฟ้าเชื่อเช่นนั้นนะคะ ขอให้คุณผู้ฟังมีความสุข หลับไปพร้อมกับคลิปนี้ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ